สวัสดีครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาจับตาดูสถานการณ์นะครับเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์โลกไปที่เวเนซุเอลากันต่อนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็มีการโหวตนะครับลงคะแนนเสียงในสภายุโรปนะครับสภายุโรปนี่คืออะไรนะสภายุโรปนี่คือ เป็นสภาที่เป็นตัวแทนนะครับของสมาชิกประเทศต่างๆในยุโรปนะครับเข้ามานะอยู่ที่ กรุงบรัสเซลส์นะครับเบลเยียมนะครับไม่ใช่ผู้นำของแต่ละประเทศนะฮะเป็นตัวแทนเฉยๆนะครับ ก็มีการนะตกลงหาทางออกนะครับก็ในเรื่องของเวเนซุเอลานะครับเขาก็บอกว่าทางสภายุโรปเนี่ยนะเห็นพ้องนะว่าจะสนับสนุนนะนายควนกุยโดนะให้เป็นประธานาธิบดีรักษาการนะครับ แล้วก็ปฏิเสธนะครับข้อเสนอนะหรือความพยายามใดๆที่จะแก้ปัญหาในวิกฤตครั้งนี้เนี่ยนะที่นำไปสู่การใช้ความรุนแรงนะฮะ แล้วก็นะครับก็ยังมีข้อเห็นพ้องต้องกันนะว่า จะมีการสนับสนุนนะครับอย่างเข้มแข็งนะครับในการเรียกให้ทางเลขาธิการของสภา UN เนี่ยนะครับในการให้มีการตรวจสอบอย่างเป็นอิสระนะครับและเต็มที่นะเพื่อที่จะ หานะผู้ที่ ทำการสังหารนะครับกระทำผิดนะต่อการสังหาร นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี้เป็นสภาที่บอกนะครับเป็นสภาที่ไม่ใช่เป็นผู้นำนะฮะที่ได้รับการเลือกตั้งนะโดยตรงจาก ประชาชนในประเทศต่างๆนะครับแต่เป็นอดีตนักการเมืองบ้างนะครับนะเป็นพวกนายกบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเขาพยายามจะรวมศูนย์อำนาจนะครับในยุโรปนะทางฝ่ายรัสเซียเนี่ยก็มองว่าประธานาธิบดีเนี่ยที่ประกาศตัวเองขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะครับจริงๆไม่ใช่เขาประกาศเองนะครับต่างชาตินะครับไปประกาศให้เขาไปยอมรับเขาขึ้นมามีอำนาจหรือพูดง่ายๆคือทางรัสเซียมองว่าต่างชาติไปสนับสนุนเขานั่นเองนะฮะซึ่งทางรัสเซียก็มีจุดยืนที่ไม่เห็นด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องกิจการภายในนะครับเพราะการที่ สภายุโรปนะครับ ออกความคิดเห็นแบบนี้เนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่เส้นทางที่รัสเซียนะครับมองเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นนะครับ คราวนี้ไปถามนักวิเคราะห์เนี่ยว่าสถานการณ์ในเวเนซุเอลานี่เป็นยังไงนะนักวิเคราะห์ก็มองว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อสงครามกลางเมืองนะครับเพราะว่ามันมีความ ขัดแย้งนะครับแล้วมีผู้สนับสนุนจากข้างนอกด้วยนะเพราะฉะนั้นมันมีเหมือนกองเชียร์แหละฮะมีกองสนับสนุนนะมีผู้ อุปถัมภ์ประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะมีการแตกแยกนะครับรุนแรงมากขึ้นนะและมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นสงครามกลางเมืองนะครับที่ตกลงกันไม่ได้นะฮะเพราะว่ามีแรงภายนอกเข้ามาสนับสนุนเข้ามาช่วยนะทำให้การเมืองนี้มันวุ่นวายขึ้นนะครับอันนี้เป็นมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับต่างชาตินะครับ คราวนี้ถ้าเรามาดูนะครับใน เรื่องของการโหวตนะครับใน สภาของยุโรปเนี่ยนะครับ ก็คือสภายุโรปเนี่ยนะจริงๆแล้วมันก็เป็นสภาที่พยายามจะรวมนะความเป็นหนึ่งนะของยุโรปนั่นเองนะ ก็คือการที่แต่ละประเทศในยุโรปเนี่ยนะฮะ ส่งตัวแทนเข้ามานะครับ แล้วก็พยายามจะกำหนดนะทิศทางของยุโรปนะไปในหนึ่งเดียวกันนะฮะก็เราจะเห็นหน้าตานะครับนะของผู้แทนนะครับแต่ละประเทศนะ ก็มีความคิดเห็นว่านะก็เขาจะ ไปในแนวทางนี้แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 90 วันนะครับนับจากที่มีการโหวตเนี่ย นะก็จะมีประเทศหลักๆนะที่เป็นกลุ่มทำงานอย่างเช่นฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็เยอรมันนะครับ แล้วก็ประเทศ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะรู้สึกว่าจะเป็นเอกวาดอร์นะครับแล้วก็ รู้สึกเป็นบราซิลนะครับนะก็จะตกลงกันนะในภายใน 90 วันถ้าตกลงไม่ได้เนี่ยทางยุโรปก็พยายามจะมีการมาตรการ sanction นะครับหรือคว่ำบาตรนะคล้ายๆอเมริกาเหมือนกันนะครับอีกข่าวหนึ่งนะครับก็พูดถึงวิกฤตในเวเนซุเอลาเหมือนกันนะภายหลังจากที่สภายุโรปเนี่ยนะโหวตนะแบบเนี้ยนะครับ ผู้นำของประเทศต่างๆนะก็มาแสดงความคิดเห็นเพราะในสภายุโรปเนี่ยโหวตนะผู้นำแต่ประเทศเนี่ยจะไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะหรือว่าพูดอะไรก็ได้นะครับมันเป็นอิสระของแต่ละประเทศนะครับ แต่ว่านะภายหลังจากที่สภายุโรปโหวตอย่างนี้นะถัดมาอีกสักไม่กี่วันนะฮะประมาณ 4-5 วันนะฮะก็มีนะครับนายกรัฐมนตรีของสเปนเนี่ยนะครับก็มาพูดนะครับสนับสนุนนายฮวนกุยโดนะครับให้เป็นประธานาธิบดีรักษาการนะครับ นอกจากสเปนแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีประเทศอื่นอีกนะใน ยุโรปนะฮะ ก็คือมีประเทศฝรั่งเศสนะฮะที่บ้านยังไม่สงบเลยนะครับนะเสื้อกั๊กเหลืองนะฮะ ทางนายมาคงนะครับก็ออกมานะยื่นการสนับสนุนนะครับ นายฮวนกุยโดนะฮะนะตามที่สภายุโรปโหวตนั่นเองนะครับนายมาคงนะครับก็เป็นหลักนะเป็นแกนนำแหละ ในสภาพยุโรปนะที่สนับสนุนนะครับนายฮวนกุยโดทางเยอรมันนะครับนางแองเกลาเมอร์เคิลนะครับก็ แถลงการสนับสนุนนะครับขณะที่ไปเยือนญี่ปุ่นเหมือนกัน นะครับว่าสนับสนุนนายฮวนกุยโดนะฮะเป็นประธานาธิบดีรักษาการนะครับก็เรียกว่าออกหน้ากันมาชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นสเปนนะครับฝรั่งเศส นะครับเยอรมันรวมถึงอังกฤษนะครับอังกฤษก็สนับสนุนเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรารู้ถึงสภายุโรปก่อนนะสภายุโรปนี่คือเป็นอะไรที่เขาเป็นตัวแทนประเทศเข้าไปโหวตกันนะครับแต่นี่เป็นผู้นำประเทศนะมาแสดงจุดยืนนะครับสนับสนุนนายฮวนกุยโดนะครับ อย่างที่บอกนะฮะเพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์ก็จะมองว่านะอันนี้มันอันตรายนะครับในภาวะวิกฤตของเวเนซุเอลา คือขั้นที่ดีหน่อยนะวิกฤตนี้ก็คล้ายๆยูเครน นะครับถ้ามันแย่มากๆนะ worst case ก็จะเหมือนลิเบีย หรือซีเรียนะครับคือเกิดสงครามกลางเมืองแล้วตีแล้วแยกกันนะครับเพราะฉะนั้นมันมี2กลุ่ม2ฝั่งข้างในนี่ก็วุ่นวายอยู่แล้วแต่ได้รับแรงสนับสนุนจากข้างนอกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์ต่างชาติก็มองว่าวิกฤตเวเนซุเอลาเนี่ยยังอยู่ในอันตรายนะครับก็มีดีสุดที่ประเมินนะครับก็เหมือนแค่ยูเครนนะครับถ้าร้ายสุดก็จะแตกแยกเกิดสงครามกลางเมืองเหมือนลิเบียหรือซีเรียทีเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข่าวนะที่ผมสรุปมาตลอดสัปดาห์นะครับมาให้รับฟังกันนะต้องติดตามดูกันต่อนะครับในมุมมองผมนะครับสหภาพยุโรปเนี่ยพยายามจะรวมอำนาจนะครับศูนย์อำนาจนะครับอยู่ในสภายุโรปซึ่งเป็นตัวแทนนะครับที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรงนะครับ นะไม่ใช่เป็นผู้นำประเทศไม่ใช่ประธานาธิบดีไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะครับแต่พยายามรวมศูนย์หรือความเป็นหนึ่งของสหภาพยุโรปนะครับซึ่งนั่นแหละฮะทำให้ประชาชนชาวยุโรปจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่พอใจเกิด Brexit นะครับเกิด Yellow Vest นะครับเสื้อกั๊กเหลืองนะครับแล้วก็เกิดการประท้วงนะไปหลายที่ในยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ถ้าเราเคยฟังคลิปผมนะครับนายเรดาริโอบอกว่าตอนนี้มันก็กำลังเกิดชาตินิยมขึ้นนะครับก็คือมีความรักชาติตัวเองไม่อยากจะสูญเสียอำนาจตัวเองเนี่ยให้กับสภายุโรปนะครับหรือว่าเข้าร่วมในกลุ่มสภายุโรปเพราะนั้นมันจึงเกิด Brexit นะในอนาคตอาจจะเกิด Frexit นะครับหรือว่าอิตาลีเนี่ยนะครับก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับเรื่องของการเข้าไปแทรกแซงนะครับไม่ได้สนับสนุนในฮวนกุยโดนะฮะอิตาลีเนี่ย ก็ในอนาคตจะเกิดเป็นอิตาเล็กซิตก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นยุโรปเองก็ไม่มั่นคงนะครับเรื่อง Brexit เองยังไม่จบนะครับเสื้อกั๊กเหลืองยังไม่จบนะครับแล้วก็แม้แต่สเปนเองนะครับนะเรื่องของไอ้ กาตาลันนะครับนะรัฐนั่นน่ะนะตัวเองนี่ก็ยังไม่ยอมให้แยกเลยฮะนะ ไม่ให้เกิดการแตกแยกในประเทศเลยนะเพราะสิ่งนี้ต้องจับตามองนะครับมันใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะสนใจก็สมัครกดติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่กดไลค์กดแชร์สมัครติดตามมาวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ